สาวน้อย ใครอยากได้สาวน้อยสีเทาๆ
งั้นทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่
ใครอยากได้สาวน้อยสีเทาๆ บอกเลย บอกมากันได้เลยกระซิบมาเลย
ไม่รู้ว่ามันมีตัวจริงหรือเปล่า
ถ้า
สาวน้อย
บอกฉันเรื่องมัน
งานเผลอไม่ได้ เผลอไม่ได้
ฉันเสีย
เผลอมีโดดอะเผลอมีกระโดดอะค่ะ ตัวเมียสีเทานะ
ว่าเราจะยึดหัวลำดับ
เดี๋ยวซูมไปมันใกล้เกิน
ผมเลกล้าเข้าไป
ตัวเมียค่ะ ตัวเมียค่ะ
งั้นทั้งหมดที่ผมต้องทำ ก็คือรอ
ยิ้มหน่อยสิ จะได้สวยๆอะ
หิมะและค่อยบอกคุณว่า
ตัวไม่ได้ใหญ่นะคะชอบซูม ชอบซูม
ผมไม่กล้าอยู่
คนบอกเอ๊ะในคลิปเหมือนตัวใหญ่แต่ไม่ใหญ่นะ นี่อะดูมือแล้วกัน
และฉันจะฆ่ามัน
ซูมเดี๋ยวพอคนเขาอยู่ไกลเขาจะได้เห็นชัดๆ
พามันไป
เห็นชัดๆ ตัวเมียตัวเมีย
ผมไม่เคยร้องที่
ตัวเมีย ตัวเมียแทะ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  อาหมวยตัวเนี้ยเหมือนอาหมวยน้อยอาหมวยน้อยสีเทาๆ นั่งยังนั่งยังนั่งยังนั่งไม่อยากชวนเล่นเลยเวลาถ่ายรูปอะชวนเล่นแล้วมันโซนไงต้องสะกดจิตให้นิ่งสะกดจิตให้นิ่ง ตัวเมีย